สวัสดีค่ะทุกคน โบ๊ทนะคะคิดว่าคนที่อยากได้สามีฝรั่งเนี่ย ต้องมีการพิจารณาถึงบุคคลที่คุณจะเลือกเอาไว้บ้างแล้วแหละ ตัวคุณเองอะ่ะก็ต้องรู้แล้วว่าตัวเองอยากได้คนแบบไหนมาเป็นสามี ตัวเองอยากให้คนที่จะเป็นสามีเนี่ยทำอะไรกับตัวเองบ้าง กับครอบครัวตัวเองบ้าง เช่น บ้านใครที่ต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูครอบครัว ต้องส่งเสียเงิน คุณก็ต้องเลือกผู้ชายที่เขายอมรับที่จะช่วยคุณรับผิดชอบ ส่งเสียเงิน บ้านใครที่ต้องมีภาระในเรื่องบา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 อะไรก็แล้วแต่นะ คุณก็ต้องคิดแล้วว่า เออ ถ้าคนที่ฉันเลือกมาแล้วเนี่ย เขาไม่ช่วยเหลือล่ะ แล้วฉันจะทำยังไง อย่าคิดแค่ว่าเขาเป็นฝรั่ง แล้วเดี๋ยวเราก็คงคุยกันได้ แต่ถ้าเขาคุยกันไม่ได้ เดี๋ยวเราก็ทำเองได้ หรือก็วัฒนธรรมเขาเป็นแบบนั้น เราก็ต้องตามวัฒนธรรมเขาโบ๊ทไม่เถียงนะ วัฒนธรรมเราต่างกัน วัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมต่างชาตินะคะ ตัวโบ๊ทเองเนี่ย โบ๊ทพิจารณาตามความต้องการของโบ๊ทเป็นหลักนะ เพราะว่าโบ๊ทเลือกคนแค่คนเดียว โบ๊ทไม่ได้เลือกทั้งชาติเขา ไม่ได้เลือกทั้งประเทศเขา ไม่ได้เลือกทุกๆคนที่เป็นพลเมืองของเขาไง วัฒนธรรมต่างกันจริง เราคุยกันไง โบ๊ทก็คุยกับเขาว่า ถ้าฉันเลือกคุณแล้วเราอยู่ด้วยกัน เราเป็นสามีภรรยากันเนี่ย ฉันเป็นอย่างนี้งี้ คุณจะต้องเป็นอย่างนี้งี้ คุณคิดยังไง ถ้าเขาบอกมาว่าเขารับได้รับไม่ได้แค่ไหน โบ๊ทก็พิจารณา โอเคตรงไหนไม่โอเคตรงไหน ถ้าคนที่ไม่โอเคเลยสำหรับเราไม่เลือก อย่าคิดว่าเออเป็นฝรั่งไม่เป็นไรที่เหลือทำได้ แต่ถ้าคุณพิจารณาแล้วว่าไม่ได้เป็นสาระสำคัญ <laughs> ในการเลือกสามีมาใช้ชีวิตคู่กันเนี่ย คุณแก้ปัญหาตรงนั้นได้ ก็เลือกไปไง ยกตัวอย่างเช่น ตัวโบ๊ทเองตอนเลือกโบ๊ทก็คุยกับผู้ชายทุกคนเลยนะ แล้วก็มีเข้าวิน <laughs> ก็คือมิสเตอร์นั่นเองนะคะ ผู้ชายที่ไม่เข้าวิน เขารับไม่ได้กับในเรื่องสินสอด เรื่องดูแลครอบครัว ไม่ได้โป๊ตไม่ได้แบบจะต้องเอาเงินให้เขาไปส่งครอบครัวไม่ใช่นะโป๊ตคุยว่าเวลาเราไปไหนกับครอบครัวเราเนี่ย เราเป็นลูก เราเป็นคนโต เราเป็นพี่ เราต้องจ่ายเงิน ครอบครัวโบ๊ทอะไม่ได้อยู่หรูหราหมาเห่า แต่ก็ไม่ได้ลำบากมากนัก ก็เลือกเหมือนกัน อย่างไปกินอาหารอย่างเงี้ย ก็อยากจะพาเขาไปกินอาหารที่ร้านดีๆ ดีๆสำหรับเราก็ที่เราจ่ายได้ไง หรือเวลาไปเที่ยวกัน ไปพักโรงแรม อยู่บ้านเช่า เราก็ต้องเป็นคนจ่าย ค่าใช้จ่าย ค่ารถ ค่าน้ำมัน อย่างเงี้ย ขับรถคนละคัน เราก็ต้องเป็นคนจ่ายเงินให้อย่างเงี้ย ผมก็คุยให้เขาฟังเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องไม่ได้ใหญ่โตมากนัก เราก็ต้องคุยก่อน เพราะว่าเมื่อสถานการณ์ตรงนั้นเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เขาจะได้รู้ว่าเขาจะต้องทำอะไรแบบไหน เขารับได้ไหม อันนี้เรายกตัวอย่างนะ เราไม่ได้แบบจะต้องให้เขาจ่ายเงินมากมายมหาศาลไม่ใช่ เพราะเราก็รู้ว่าเราแค่ไหน เราไม่ได้ร่ำรวย คือถ้าโป๊เป็นคนรวย โป๊ก็คงจะเลือกผู้ชายที่รวยสมน้ำสมเนื้อ อันนี้คือในแนวของโป๊นะ ไม่ใช่ว่าโป๊อะจะเห็นแก่เงินหรือว่าจะดูถูกคนไม่ใช่นะ คือโป๊ก็ต้องเลือกคนที่สมน้ำสมเนื้อกับโป๊นี่แหละ อันนี้คือสิ่งที่โป๊ต้องการในชีวิตตัวเองไง มิสเตอร์รับได้ แต่หลายๆคนที่คุยกันก่อนหน้านั้นเนี่ย เขาไม่โอเค เขาไม่เข้าใจ มิสเตอร์เองก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเราจะต้องดูแลครอบครัว จะต้องให้เงินครอบครัวอย่างงี้ แต่เขารับได้ตรงที่ว่าโอเค I support you ถ้า you ทำอะไร I จะ support you หมดเลย เท่าที่ I ทำได้ นี่แหละคือสิ่งที่โป๊ทำแล้วก็คุยกันกับผู้ชายทุกคน ซึ่งมีมิสเตอร์ที่เข้าวินนะคะ ใครที่เพิ่งจะคบกันเนี่ย คุณคิดแล้วคุณก็ถามตัวเองก่อนว่า ตัวเองต้องการอะไร ตัวเองต้องการให้คนที่คุณจะเลือกเนี่ย เขาทำอะไรให้กับคุณได้บ้าง แล้วก็คุยกัน เราไม่ใช่ว่าเราจะเอาแต่ฝ่ายเดียวตัวเองฝ่ายเดียวไม่ใช่ เราคุยกับเขา ถ้าเขารับได้แค่ไหน เรารับได้แค่ไหน แล้วเราก็โอเคด้วยกัน แต่ถ้าเราไม่คุยเลยหลายๆคนนะคะ ที่โบ๊ทไปฟังมานี่แหละ ประสบปัญหาไง ต้องส่งเงินไปที่บ้าน ต้องดูแลบ้าน ดูแลคนที่บ้าน หลายๆอย่าง ปัญหาหลักๆก็คือเรื่องการเงินไง ทั้งฝ่ายชายเขาไม่โอเค ไม่เข้าใจ บางคนก็แอบส่ง ต้องทำงาน ทำงานแล้วก็เจียดเงินที่หาได้แอบส่ง ก็มีเยอะแยะนะ การที่คนเรามาอยู่ด้วยกันแล้วปรับตัวกันเนี่ยดี แต่มันมีปัจจัยข้างนอกไง ตัวเองอยู่ด้วยกันปรับตัวกันได้แล้วเนี่ย แล้วยังต้องมีที่เราต้องเจือจุนอีกอะทำยังไง ถ้าเราไม่อยากมีปัญหา ไม่อยากเกิดภาวะเครียด <laughs> หรืออื่นๆนะ คุยก่อน คุยแล้วเลือกด้วย ถ้าใครไม่โอเค ก็ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ผู้ชายมีเยอะแยะ ไม่ได้มีแค่คนที่เรามาแล้วเราก็คุยกับเขาถูกใจเขา หลายๆคนเนี่ย ชอบที่รูปร่างหน้าตา นิสัยก็พอได้บ้างมั้ง ก็เลือกไป พอไปอยู่ด้วยกันแล้วปัญหาเกิดนะคะ ฝากไว้ให้คิด ใครจะตัดสินใจยังไงก็เอาที่สบายใจเลยจ้า จะเลือกใครมาเป็นสามีเรา เราก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าเราอยากได้ใครแบบไหนมาเป็นสามีเรา อยากให้เขาเป็นยังไง อยากให้เขาทำอะไร แล้วเขาทำได้ไหมตามใจเราที่เราอยากได้ ทำยังไง เราก็ต้องคุยกับเขา คุยแล้วเขาไม่โอเค แล้วเรารับได้ไหม ถ้าเรารับได้ ก็คุยกันตกลงกัน แล้วถ้าเรารับไม่ได้ล่ะ อย่าเลือก เพราะว่าเลือกไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็นปัญหาในภายภาคหน้าได้นะจ๊ะ เขาเองก็เลือกเราเหมือนกันแหละ ไม่ใช่เราเลือกเขาฝ่ายเดียวนะคะ วัฒนธรรมต่างกัน ใช่ แต่เวลาเราจะเลือก เราเลือกแค่คนเดียว พิจารณาเป็นคนๆไปนะ วัฒนธรรมต่างกัน ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นเหมือนกันทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ คุณทุกคนที่มาฟังนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ